กำลังเช็ค นะครับดูความเรียบร้อยนะครับของทาง ตาข่ายนะครับ
กัปตันทีมค่ะ
ถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับ เอาละครับ ตั้งตั้งแล้วก็ไป
แล้วก็
ตัดตกไป
ของปุ๊บ ที่ห้อยเหนือก็คุยกับทนายไปแล้วจะเปลี่ยนตามตามหลักนั้นลงไป
ขึ้นมาโอ้โหเอา
ขอเสียงปรบมือดังๆให้นักกีฬาสองทีมด้วยครับผมนะ วันนี้เขาทะลุนะครับเจ้าถิ่นเจ้าที่วันนี้นะครับที่โคลิมเบกนะนะครับ ส่วนของทางทุ่งหลวงนะครับก็มีทางจ่าเอกสุวิทย์นะแล้วก็มีธีรวัฒน์นะครับมีช้าไปนิดหนึ่งนะ นะครับ ทางอบตทุ่งหลวง ไปนะครับยังไม่พลาดนะครับยังไม่พลาด เอาละครับมาดูนะครับว่าวันนี้ทุ่งหลวงนะครับจากอำเภอละแม นะครับวันนี้ นะครับนัดแรกของการแข่งขัน นะครับกัปตันทีมจ่ายบอลไปลูกนี้แม่ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับมาบรรยายที่สนามองค์การบริหารส่วนตำบลนาสักนะ ปีที่แล้วนี่อยู่ที่สถาบันพละศึกษาจังหวัดชุมพร นะครับ เปิดโยกไปทางฝานะครับดูนะครับว่าเขาทะลุเจาะได้หรือเปล่ามาหน้าประตูไม่ล้ำเอาล้ำหน้าซะก่อน โอ้ยน่าเสียดายนะครับเป็นล้ำหน้าทางเจษฎาที่ลมเริ่มดีแล้วตอนนี้นะฮะลมโกรกขึ้นมาปั่นยาวไปทางฝาทาง เอาแล้วครับมีโอกาสแม่ สองครั้งสองครา ครับนะครับที่จัดขึ้นนะเอาแล้วครับลูกเตะมุม ของทางเขาทะลุปั่นมาหน้าประตูแต่ถูกสกัดออกมาได้ ดูนะครับยังตั้งเกมไม่ได้ทุ่งหลวงนะครับตอนนี้นะฮะ เขาทะลุบุกหนักเหลือเกินนะในช่วงห้านาทีแรกนี่นะฮะเอาละครับพลิกออกมาจังหวะจ่ายมาทางขวาเอาละครับมีโอกาสซ้ายฝาเอาละครับพลิกออกมาสีชมพูกับตันทีมยกทางซ้ายบ้าง เข้ากลางลูกนี้ผู้รักษาประตู รับได้สบายนะครับนี่นะฮะ ตอนนี้ทุ่งหลวงได้ใจแล้วเอาละครับเจรวิทย์อีกครั้งหนึ่งฟาวล์ซะก่อนนะครับไปฟาวล์นุวัฒน์ นะครับแม่พลิกออกมาได้ดีนะครับเขาทะลุมาหน้าประตูผู้รักษาประตูรับไม่ได้นะครับ เอาละครับทางธีรชัย นะครับ เรียกแพทย์หรือเปล่ายังไงแบบไหนนะ สำหรับแพทย์สนามนะครับต้องให้กรรมการเรียกก่อนนะครับก่อนจะเข้าในสนามได้นะนะครับผม นะครับ ได้ประจำทีมนะครับการกุศลสงเคราะห์สายชนเขตสวี นะฟรีคิกนะครับของเขาทะลุปั่นมาลูกนี้มากโอ้โห สวยงามมากสุดยอดลูกนี้โอ้โห มา นี่ภาพจับไม่ทันเลยนะ เอาละครับตูเกมกันต่อตอนนี้นำไปแล้วสองประตูนะฮะ งูดินเจ้าที่วันนี้นะฮะถึงเซ็นเตอร์ตัวสุดท้ายของเขาทะลุ แหม่นี่ก็คือจอมเก่าคนหนึ่งเหมือนกันนะครับมาที่กัปตันทีมนะครับสยมภูเปิดมาลูกนี้สกัดก็ไม่ได้นะ นะครับ เอาแล้วครับกัปตันทีมทางฝา พลิกแม่ ยังตัดบอลไม่ได้ บอลที่ชัดชัยชัดชัยเปิดมาลูกนี้ยังไปติด ทางอภิชาตินี่ ดันขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งอ้าวได้ฟาวล์ใช้ได้เลยนะฮะ เปิดเกมขึ้นมาทุ่มที่อีก ดันขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูจังหวะหน้าประตูผู้รักษาประตูแม่ กลับมือไม่ได้นะครับบอลที่ชัดชัยชัดชัยเอาข้างซ้ายครั้งหนึ่งเอาละครับคนต่อคนแรกเจษฎาเจษฎาพลิกออกมายังไม่ได้อยู่เจษฎาแย่ลงมาตรงนี้แม่ถูกตัดบอลทิ้งไปซะก่อนโอ้โหนะฮะ ตอนนี้ก็กัปตันทีมที่ทำมาแล้วหนึ่งประตูนะครับสุรพลนะครับ ตอนนี้เริ่มไปในทางฝั่งซ้ายของขวาบ้างเจรวิทย์ ไปช่วยนี่เด็กกลางบ้างซ้ายบ้างอัศนาวุฒิอัศนาวุฒิไปแล้วไปแล้วเอาละครับหนึ่งต่อหนึ่งอัศนาวุฒิโอ้ยแม่ลูกนี้เตะไม่ดีนะเปิดทุกเรื่องนะนะครับ เป็นลูกเตะมุมนะครับของ ลูกทุ่มลูก ธีรชัย ปั่นย้อยมาลูกนี้โอ้โห กรรมการอยู่ใกล้กรรมการพอดีนะ เขาทะลุสัตวัฒน์ ไม่เตะนะครับให้ทางสยุมภูรักแก้วนะฮะเป็นผู้ปั่นลูกนี้ วันนี้เจ้าถิ่นเจ้าบ้านเนี่ยโอ้โหวันนี้มาดีเหลือเกินนะครับ พากองเชียร์มาด้วยนะ ปั่นมาลูกนี้ย้อนมาจังหวะแม่แย่ไม่ทันนะครับโอ้โห น่าเสียดายนะครับจิติพงศ์ลอยมาหน้าประตูผู้รักษาประตูปัดออกมาเอาเลยครับเมาโหแม่ ลูกปั่นลูกนี้ระยะอย่างนี้นี่โอ้โห นะ น่าสนใจนะครับของทางทุ่งหลวง ปั่นเสาสองลูกนี้แม่ ยังสกัดออกมาได้นะวุฒิอีกครั้งหนึ่งโยกทางขวาเอาแล้วครับพลิกออกมาซ้ายซ้ายซ้ายแม่ลูกนี้ไปถูกผู้เล่นของทางเขาทะลุ
เราหนักเข้าหาบ้างดิบอลเราไม่หนักเข้าหาเพื่อนเลยอ่ะ ปัญญานนท์ปัญญานนท์ เสร็จแล้วบอกว่า บาพัด บาพัด ทองดี พอสักพักอ่ะ มามามาน้องน้องมาเร็วมาเร็ว
นัดที่เมื่อกี้ไม่น่าจะเอาแบบไหนนี่เขาลุก
เออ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 ปล่อยเฮ
เอา
ปล่อยเฮแล้วสองรอบอ่ะ มามาทุกคนเลยทุกคนเลยมาช่วยกันมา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 ทุกคนทุกคนมาใหญ่มาใหญ่มาใหญ่มา
เหมือนเดิม
ใหญ่มาใหญ่มาทุกคนครับ
เอามาหนึ่งสองสามเอาเอาตะลุสู้
ร่วมแรงร่วมใจ
นะครับนักกีฬานะครับ พร้อมลงสนามแข่งขันใน เขาทะลุขึ้นไม่ได้จ่ายคืนย้อนหลังกลับมาต่อบอลกันทะลุออกมาตามช่องนะ ดูแล้วนี่พยายามแล้วก็ยังไปติดแย่งกันอยู่กับสลาวุธแผงกองหน้าดูนะครับวันนี้ ไปถึงฝั่งแดนหลังนะครับทางจะไม่ทาง อัศดาวุธไม่ถึงสิ เขาทะลุบ้างเขาทะลุเราจังหวะโยกมานะครับเอาละครับแม่เปิดเกมยาวนะครับทางวิมลทะลุได้ทุ่ม ทุ่มมาสิทธิกรสิทธิกรไปเบียดเอาไว้สิทธิกรเอาแล้วครับไปแล้วนะครับจิรวิทย์จิรวิทย์แม่ไปไม่ได้นะ ไม่มีเพื่อนขึ้นมาแล้วครับสิทธิกรสิทธิกรแม่ ลูกนี้โดนเบียดไปทวิต นะครับจิรวิทย์จิรวิทย์สายจ่ายมาลูกนี้ดีครับพลิกออกมาซ้ายไป แม่เรียบร้อยเอาแล้วพี่น้อง ทีนี้เกมสนุกแน่นอนนะครับตอนนี้สองหนึ่งแล้วนะครับทุ่งหลวงตอนนี้ดูนะครับเขาจะลุกจะทำประตูเพิ่มได้หรือเปล่าพลิกออกมาดันไปครั้งหนึ่ง ผู้รักษาประตูไปถึงดารุพลบุกไว้ กลับคืนมาโมงครับอีกนิดหนึ่งเอาละครับทุ่งหลวงเราจะว่าทางขวาโยกมาดูนะครับว่าเอาละครับตัดขึ้นมาครั้งหนึ่งลูกนี้เกี่ยวบอลไม่ดีจะวิ่งพลาดทีในครึ่งเวลาหลังนะครับได้บอลครั้งหนึ่งทีจะใช้หน้าลูกนี้นี่ตัดบอลไม่ได้นะ บอลอยู่ที่ฝีเท้าของธิติกรธิติกรจ่ายไป ธีรชัยธีรชัยรอจังหวะเพื่อนเติมเข้ามาหน้าประตูย้อนมาหน้าประตูเสาสองมา ผู้รักษาประตูกล้าจับนะครับมันออกมาได้ยังได้อยู่นะครับของทุ่งหลวง เราจะมาเอาแล้วครับสีชมพูครับเวียนเอาไว้ครับทางกระมุดซ้ายจ่ายมาเราจังหวะชาไปเส้นแม่ ไปได้บอลเลยนะครับผมบอกแล้วต้องแม่คุณประกบสองตลอดนะ แต่ช่วงมาครั้งหนึ่งนะมาที่อภิชาติอภิชาติเปลี่ยนเอาไว้อภิชาติมาลูกนี้ นะในสนามนี้นะ วันนี้แข่งขันกันโด่งมาย้อนมาหน้าประตูปัดมามาเอามา ไม่ผ่านผู้รักษาประตูนี่โอ้โหทางธีรวัฒน์ แม่แกซัดเต็มดีเท่าไหร่นะครับแม่ทาง ชนนาทีนะฮะ ไข่กองหลังตอนนี้เพิ่งลงไปใหม่นะชนนาทีนี่ นะครับเซนเตอร์ตัวสุดท้ายเราจังหวะพลิกออกมาแม่ ธีรวิทย์ไปไม่ได้ อนุวัฒน์อนุวัฒน์วันนี้มาแกวิ่ง เอาละครับบังไว้ นะทางณัฐพล โอเคทิ้งไปนะครับโคงามออกมานะครับแล้วก็เอาทางธนวัฒน์นะครับ นะครับเนี่ย ยังไม่เป็นประตู เปิดยาวไปนะครับธนที ด้านหน้าเอาละว่าเดลพลเดลพลเดลพลซ้ายซ้ายคุณเก็บไปแล้วซ้ายซัดลูกนี้เรียบร้อย เอาละครับเดลพลทำประตูมากเลยครับผมนะนี่นะครับน้ำใจ นะครับของนักกีฬาแพ้ชนะก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าความมีน้ำใจ นะครับของทางผู้จัดการทีมโค้ชของแต่ละทีมนะนี่
ฮัลโหล เอาดันไม้สองขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับดีเจดันดัน
ลูกนี้จังหวะแม่โมงทิ้งออกมาได้ ดูนะครับว่าแม่ช่วยกันดีนะครับแผงกองหลังวันนี้นะ นะครับ เพลงออกมาจากโรเนียในเขตอันตรายของทางทุ่งหลวงอยู่ นะครับต่อบอลไปที่ทางกิรวิทย์ก็จะจ่ายไปขึ้นนะครับบอลทะลุช่องไปได้นะฮะแหมมันสีเสื้อนี่มัน ถึงไม่คล้ายแต่ว่าแหมในสนามนี่ตาลายมันไม่รู้เหมือนกันนะ